สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิวนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัท Toyota gnd ค่ะ เดี๋ยววันนี้วิวจะพานำชมในตัวรุ่นรถของ Revo Z Edition ตัวนี้แถมฟรีชุดแต่งกันเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ตัวรุ่นรถ Hilux Revo 4 ประตูนะคะ Z Edition ตัวมี 2.4 สีเทาดำค่ะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Wazuma X นะคะ ที่ให้ดีไซน์สวยโดดเด่นมากเลยค่ะ
ด้านข้างนะคะจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นตัวขอบแดงนะคะ ที่ให้ความโดดเด่นของตัวรถดูเข้ากับตัวรถมากค่ะ เรามาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะคะ ตกแต่งด้วยขอบสีแดงค่ะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์พิเศษที่เป็นตัววาซูม่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างจากท้ายรถนะคะ ก็จะทำให้ดูโดดเด่นมีดีไซน์สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านในรถนะคะ บนพวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มฟังก์ชันของวิทยุ แล้วก็ขวามือจะเป็นปุ่มฟังก์ชันของตัวหน้าจอ MID ค่ะ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวโหมด Eco แล้วก็ Power Mode ค่ะ โหมด Eco จะช่วยให้รถประหยัดน้ำมันละส่วนตัว Power Mode นะคะ จะทำให้รถมีอัตราเร่งแซงที่ดีขึ้นค่ะ
ตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัส 8 นิ้วนะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay นะคะ สามารถเชื่อมต่อจะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังเพลง ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ แล้วก็ยังรองรับกับตัวระบบ T-Connect ด้วยค่ะ ตัวระบบ T-Connect ก็จะเป็นระบบที่คอยติดตามตัวรถนะคะ เราสามารถดูสถานะได้นะคะ ว่าตัวรถของเรานั้นอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็สามารถดูระดับน้ำมันได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลขกิโลสามารถนัดหมายได้จากตัวระบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นความสะดวกมากๆเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีความกว้างขวางแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ เบาะที่นั่งตัวนี้สามารถเปิดได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ฉุกเฉิน เช่นประแจแม่แรงนะคะ จะอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นนะคะ แถมชุดแต่งวาซูมา X รอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือว่า 4 ประตูนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดาวน์ศูนย์นะคะ ขับฟรี 90 วัน ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามมาที่เบอร์ 0970414207 ได้เลยค่ะยินดีให้บริการนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนอยากให้วิวรีวิวรถรุ่นใดอีกก็สามารถแจ้งวิวมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ